เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Raft Survival นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ชื่อว่า Raft Survival Multiplayer ครับ ที่เราสามารถเอาชีวิตรอดกับเพื่อนได้มากสุดถึง 10 คนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ เกมนี้นะครับยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีบั๊กเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับใครหลายคนเนาะนะครับ บางคนก็อาจจะเด้งออกจากเกม ระหว่างเล่นนะครับ บางคนก็อาจจะไม่สามารถเก็บของได้นะครับ หรือว่า craft ของได้เนาะนะฮะ โอเคครับ พอเรากด go to แล้วใช่ไหมฮะ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์มาให้เราเลือกครับ ก็จะมียุโรปกับอเมริกาเหนือเนาะนะฮะ ทางยุโรปเนี่ยห้องก็จะเต็มนะครับส่วนมากเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเลือก North America นะครับ พอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเจอกับห้องต่างๆ มากมายให้เราเล่นนะครับ เราสามารถ refresh ได้เนาะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นกับคนอื่นนะครับ ที่เราไม่รู้จัก แต่ถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เราก็มาตรงที่ create a room นะฮะ ตรง player นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ มากสุดถึง 10 คนนะฮะ ดูได้จากทางขวามือเนาะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็น off เนี่ย เราก็คือการสร้างห้องแบบเปิดนะครับ ทุกคนก็จะเห็นห้องของเรานะฮะ แต่ถ้าเราปรับ on นะครับ อันนี้ก็จะมีแค่คนที่เราส่งโค้ดให้เท่านั้นนะครับ ก็คือการเอาไว้เล่นกับเพื่อนเนาะนะฮะ แล้วก็ copy code หรือว่าบอกโค้ดเพื่อนไปก็ได้ครับ แล้วให้เพื่อนมาใส่ตรงนี้ฮะ enter code นะครับ แล้วก็กด connect ไปครับ เราก็จะเล่นด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องก่อนเนาะนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องแบบปิดนะครับ ผมก็กด create พอผมสร้างห้องมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Raft มาก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนหรือว่าค่ายไหนก็ตามนะครับ ก็จะ มีระบบคล้ายๆกันครับ คือการ เก็บของด้วยการโยนตะขอไปนะฮะ ไม่มีของมาให้เก็บเลยนะครับ ตอนเรารอของนะครับ เรามาดูในมุมบนซ้ายก่อนเนาะ ก็จะมีเลเวลของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเลือดเนาะนะฮะ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอาหารครับ ถ้าใกล้หมดหรือว่าหมดเนี่ย เราสามารถกินได้นะครับ แต่ว่า เราจะมีแค่ 20 20 เนาะนะครับ ซึ่งเราต้อง craft เอาเองนะฮะ โดยการแตะที่รูปค้อนนะครับ รูปค้อนนะครับก็จะเป็นการ craft ของเนาะนะครับ ก็จะมีพวกต่อแพเพิ่มนะครับ กล่องเก็บของเนาะนะฮะ พวกแพ อะไรต่างๆนะครับ แบบ นิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมีพวก หน้าต่างเนาะกำแพงหน้าต่างนะครับ ประตูนะครับ สามารถสร้างบ้านอยู่ได้นะ มีบันไดมีอะไรต่างๆครับ แล้วก็ในส่วนของ Production เนี่ยนะครับ ก็จะมีพวก ตะข่ายนะครับ Fishing เนาะ ตกปลานะครับ แล้วก็จะมี ที่กรองน้ำฝนนะครับ เอาไว้สร้างน้ำดื่มนะครับ กินเนาะนะฮะอันนี้ก็จะเป็น bonfire นะครับ แคมป์ไฟเนาะอันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปครับ เอาไว้สร้าง นั่นสร้างนี่นะครับ ของอุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้เนาะนะครับ ซึ่งก็ ผมกด create ในการสร้างไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่กรองน้ำฝน ตรงนี้มีของมาให้เราเก็บแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็โยนตะขอไปครับ นะฮะ ของเราก็จะเข้ามาในกระเป๋าเนาะตอนนี้ของของเราเต็มนะครับ แล้วก็เราสามารถนำมาเก็บที่กล่องได้นะครับ แต่ว่ากล่องก็เต็มใช่ไหมนะฮะ เราก็จะคราฟกล่องครับ เอาไว้ตรงไหนตรงนี้แล้วกัน แล้วก็สามารถ นำของในกระเป๋ามาเก็บในกล่องได้นะครับ เรากลับไปดูที่กรองน้ำฝนของเราก่อนเนาะนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ create ขวดน้ำนะครับ แล้วก็รอเวลาครับ2นาทีเราก็จะได้น้ำ1ขวดเนาะนะฮะ ส่วนการทำอาหารครับ ก็จะเป็นพวกแคมป์ไฟนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาไม้ไปเก็บเนาะ เอากลับมาก่อน อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเนี่ย ย่างปลาย่างอะไรได้นะครับ แล้วก็ไปตกปลาเนาะ นะครับ ก็สามารถสร้างอาวุธสร้างอะไรได้นะครับเนี่ย เอาไว้สู้กับฉลามนะครับ ซึ่งศัตรูเกมนี้ก็คือฉลามนะครับ ไม่มีระบบ ภัยธรรมชาติอย่าง พายุหรือว่าคลื่นนะครับ นะแล้วก็ fishing net นี่ฮะเอาไว้จับปลานะครับ ถ้ามีฉลามมาแล้วก็แตะที่หอกครับ ตอนนี้เรามีแค่หอกเนาะนะฮะ ก็แทงมันครับ เราสามารถดู แพของเราได้นะโดยการแตะที่ กล้องถ่ายรูปนะครับเนี่ย ก็จะมีมุมมองให้เราดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับไปในห้องรวมนะครับ แตะไปที่ล็อบบี้ครับ เราสามารถ refresh หาห้องได้นะครับ ตรงสีแดงๆข้างบนนะครับไม่ต้องไปสนใจเนาะเพราะว่าเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ ห้องนี้เขาต่อแพกันเนาะ นะฮะยังไม่สร้างนั่นสร้างนี่อะไรเลยนะครับ การเล่นกับคนอื่นแล้วก็การเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่นะครับถามว่าแตกต่างกันยังไงเนาะการเล่นกับคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาวางแผนแต่แผนอะไรไว้ยังไงนะครับว่าเฮ้ยเราต้องสร้างอะไรยังไงนะครับเนี่ย ไม่มีคนสร้างอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเอ้ย นายจะต้องสร้างนี้นะเธอจะต้องสร้างอันนี้นะครับมันก็จะไปไวขึ้นนะครับก็จะเป็นบ้านมีอะไรเนาะครบทุกอย่างนะครับ ช่วงเริ่มต้นแต่เนี่ยฮะ ไม่มีใครรู้ว่า เราต้องสร้างอะไรยังไงนะครับจะสร้างนั่นสร้างนี่เอ้ย เขาจะให้สร้างหรือเปล่านะครับ เกมนี้นะครับไม่มีการแชทเนาะไม่มีการ คุยกันผ่านเสียงนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าหัวหน้าห้องเนี่ยเขาต้องการให้เราสร้างอะไรนะครับหรือว่า เป็นการสร้างแบบอิสระนะครับ เลยไม่มีใครสร้างนะครับ ถ้าปล่อยไปแบบเนี้ยนะครับ น้ำกับอาหารเราก็จะหมดเนาะนะครับเราก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีใครสร้าง พวก ที่ตกปลาเนี่ย ที่ย่างปลาเนาะนะครับหรือว่าที่กรองน้ำฝนเนี่ยโต๊ะคราฟโต๊ะ เลื่อยไม้อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับไปดูห้องอื่นก่อนเนาะ ก็ยังไม่มีการสร้างอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็โยนของเก็บของครับ ผมกลับมาในห้องที่ผมสร้างเองนะครับ แล้วก็สามารถ เล่นต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อพวก แพพวก ขยายแพเพิ่มนะครับ เพื่อที่พื้นที่จะได้กว้างๆ เมื่อกี้ผมเด้งออกนะครับ เพราะว่าผมเล่นในมือถือเนาะนะครับ ถ้าใครที่เล่นในคอมเนี่ย โปรแกรมจำลองในคอมนะครับ อาจจะไม่มีปัญหาเนาะนะครับ ที่มีปัญหาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เล่นในมือถือนะครับ ผมก็กลับไปในห้องเดิมของผมได้นะครับ เนี่ย แล้วก็สามารถเล่นต่อนะครับ มันก็เป็นเหมือนการเซฟอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำของเรา จะหมดละใช่ไหม มันก็ขึ้นเตือนแล้วใช่ไหมฮะ 40/100 นะครับ เราก็ กินน้ำครับ มันก็จะเพิ่มมานะครับ อาหารก็เหมือนกันครับ นะครับ แล้วก็ไปค้าเพิ่มได้เนาะนะฮะ เนี่ย ที่ผมคราฟ ขวดน้ำทิ้งไว้แล้วก็มารับครับ นะครับ create ไว้รอเลยก็ได้ฮะ สามารถเพิ่มเลเวลของ ขวดน้ำได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า ขนาดเท่าไหร่เนาะ ใช้เวลาในการเต็มเท่าไหร่นะครับ ยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งใช้เวลามากนะครับ Pack Bottle นะครับ ก็ใช้เวลา 10 นาทีเนาะ แล้วก็ปลาของเรานะครับ แล้วก็กด create การหาปลานะครับ สามารถ speed up ได้นะฮะ เนี่ยผมก็จะได้มา1ตัวละ แต่ว่ากระเป๋าเราเต็ม เอากระเป๋า เอาของไปเก็บก่อนนะครับ พวกที่ไม่ได้ใช้ก็ได้ฮะ เมื่อกี้ผมสร้างปลาไว้ใช่ไหม แล้วก็ กดเทคนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ create เลยนะฮะ เราก็จะได้ปลาย่างมากินนะครับ ใครชอบแพชั้นเดียวเนาะ หรือว่า2ชั้นนะครับ ก็สามารถ create ได้เลย มีผนังแล้วนะครับ ก็จะมีพวกประตูหน้าต่างเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างประตู แล้วก็ผนังเพิ่ม ผมจะเอาหน้าต่างไว้ตรงนี้ เดี๋ยว เนี่ยครับ ห้องเล็กๆนะฮะ อบอุ่นของเรานะครับ อย่าลืมสร้างหลังคาเนาะนะครับ ก็จะมีแบบอื่นด้วยนะครับ ก็ จะปลดไปตามของที่เรามีนะครับ ถ้าของเราหมดครับ เราก็ โยนเก็บนะฮะ เกมนี้ตกน้ำนะครับ ตกน้ำได้นะ แต่ว่า ระวังฉลามนะครับ นะของเราหมดเราก็โยนไปครับ อันไหนที่ไม่มีให้เก็บเนาะ เราสามารถคราฟได้นะครับ นะฮะ ตรงเวิร์กช็อปก็จะเป็นการคราฟไม้แผ่นเนาะ คราฟแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเมทัลเนาะ จะมีพวกดินเหนียวนะครับ มีอะไรพวกนี้เนาะนะครับ ก็อย่าลืมดูมุมบนขวา ไอ้มุมบนซ้ายด้วยนะครับ ถ้าใกล้จะหมดเราก็กินนะครับ ในส่วนของ Survival นะครับ ก็จะมีนะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ เพิ่มเลือดให้กับเรานะครับเนี่ย เป็นผ้าพันแผลนะครับ ตอนนี้เลือดเรา 55/84 เนาะ เราก็สามารถ create มา สร้างได้นะครับ ก็จะมีชุดมีอะไรต่างๆให้เราคราฟนะครับ มีกระเป๋าช่องกระเป๋าเพิ่มเนาะนะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะครับ หรือว่ากำลังเล่นตอนนี้มีเวอร์ชัน multiplayer นะครับ ให้เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันทดลองใช้นะครับ อาจจะมีปัญหาในการใช้งานอยู่บ้างครับ อย่างเช่นการบั๊กนะครับ การเด้งออกเนาะนะครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาเล่นต่อได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ